โกโก้ช็อกโกแลต
เหรอ
โกโก้ช็อกโกแลตเน
ไปไหนมานะอ้วน
เนยนม เนยนม
อ้วน
อันนี้ไม่ถูกเหรอเนี่ย
ฮะอ้วนไปไหนมานะอ้วน
ไปถึงข้างไหน
น้องฟางอยู่ไหนนะ
ไม่ตั้งใจด้วยไม่ตั้งใจเลือก
เอ๋ ไม่ได้ถ่ายรูป
ใครเลือกใคร
ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยค่ะ
ว่าไหนใครอะไรอ่ะ
ไม่ได้ถ่ายน้องไม่ได้ถ่ายไง
ให้ไหนพี่พึ่งเหรอ
ค่ะ
โก
อันนี้ทำอะไรคะเนี่ย
โกโก้จัก
อ๋อ น้องจะสั่งเจเจ๊เหรอคะ เอาอะไรนะ
อยากนั่งเนยนมอยากนั่งเนยนม
ขึ้นนั่งสิเอาขึ้นนั่งเดี๋ยวเจ๊จับให้
ว้า
แต่เจ๊ก็นั่งไม่ได้
นั่งได้
ฟองฟางจะสั่งอะไรคะเนี่ย
นั่นไง นั่นไง นั่นไงแล้วก็ขยับมาเออ
นั่งตรงนี้
ไม่ ไม่ได้ตรงนั้นหรอกอยู่ดีมันแรงอยู่
ฟองฟางจะสั่งอะไรนะคะ ใส่อะไรบ้าง
ตี
ไข่มุกอะไรอย่างเงี้ยใส่ไหม
ไม่ถูก
ไว้
นี่
นั่นนะ
ฝ่ามืออรหันต์เลยเหรอ ไข่มุกใส่ไหมไข่มุกอะ
ใช่ไม่ใช่
เอาอะไรนะคะ
เอาเนยนม
หวานน้อยไหม
มาหวานค่ะ
ฟองฟางไม่กินหวานมากใช่ไหมคะ เดี๋ยวอ้วนใช่ไหมคะ
ไม่หวานมาก
อ๋อ
ไม่อ้วนหรอก
อ๋อ ไม่กวนแล้วเหรอ
จะแยกไปปั่นไปปั่น
ปั่นอะไรคะ
ไปน้ำปั่น
น้องจะเอาอะไรคะ
เอาเนยนม
เอาเนยนม
หวานยิ้มหวาน
กำลัง.